สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะซูมิ เครื่อง พ่นไอน้ำนะคะจะเป็นแบบนี้เป็น Eco Friendly มานะคะ อาจจะแล้วนะคะว่าภาษาไทยวิธีการใช้เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ ข้างในนะคะก็ จะเป็นแบบนี้นะคะเก็บมาอย่างดีเลยนะคะ สวยมากเลยว้าวมากนะคะเป็นเซรามิกดูสิ ใช้แบบเนี้ยมันก็ทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วเวลาที่น้ำมันหอมระเหยหมดนะคะก็ต้องเอามาเติมเนาะแล้วก็ต้องซื้ออันนี้ตัวเป็นตัวแบบปลั๊กนะคะเดี๋ยวมาดูสายไฟดีกว่า ว่ายาวขนาดไหน เป็นประมาณนี้นะคะยาวอยู่ ยาวมากค่ะก็ต่อไปจนถึงได้ค่อนข้างจะเยอะอันนี้น่าจะเป็นเมตรกว่าๆเนาะ คือสวยเลยอะเซรามิกสวยมากนะคะ นี่นะ แล้วก็ข้างในอันนี้ก็จะเป็นไม้นะคะอันนี้เป็นของแต่งบ้านได้เลยอะ คือสวยมากอะไว้ในบ้านเราไม่อายนะคะ <laughs> นะคะที่ต่างประเทศนะคะอังกฤษแล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะแต่ว่า เดี๋ยวเปิดดูไหม ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่รับชมค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็ตามเข้าไปแอดไลน์แล้วก็สั่งซื้อได้ที่นี่เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ